มา
ไม่แต่ของอย่างเงี้ยเวลากินเข้าไปเนี่ย มันอาจจะไม่เป็นอะไรก็ได้นะ ที่ประเทศถ้าไม่เกาหลีและญี่ปุ่นเนี่ยผมจำได้แต่จำไม่ได้ เขาคนอ้วนเนี่ยผู้หญิงที่อ้วนเนี่ยเขากิน ไข่ของ อะไรนะไข่ของพยาธินะ ผู้หญิงเขากินไข่พยาธิและให้พยาธิไปฟักในตัว
แต่ไม่เหมือนกันพยาธิกับเชื้อรานี่คนละสายพันธุ์นะคุณ
ไม่คุณคิดดูพยาธิเนี่ยมันกินนะ มันกินเราเลยนะมันกินของเรานะ
แล้วดีเจบอลลู่เมื่อวานเราเดินผ่านงานงานหนึ่งซึ่งเป็นงานสุขภาพที่จัดอยู่ในมหาวิทยาลัย
ครับ อะไรอะไรอะไร
ดีเจบอลลู่ก็ถามว่าแล้วเราจะหาไข่พยาธิได้จากไหนชาเราจะหาไข่พยาธิซื้อได้จากไหน ซื้อมากินเล่นๆให้มีพยาธิอยู่ในตัวเนี่ย
ให้มันผอมไง จริง
หาหมอ
คือหาไม่ได้นะ
ๆอืม
คุณบอลบอกว่าไปหาข้อมูล search Google
ครับ
ให้ search คำว่า Happy Birthday อ่ะเราก็งง เรานึกว่ามีเรื่องว่าแบบเขาให้เป็นของขวัญวันเกิดกันเป็นไข่พยาธิจากญี่ปุ่น
อืม
กด search นะคุณพระ
พัง
พัง
เต็มตา
ศีลธรรมในยุคกึ่งพุทธกาล ถ้าใครอยากรู้ว่า เราไป search แล้วเจออะไร
ลองดู
เข้าไป search ครับ
Happy Birthday ภาษาไทย
Google แล้ว Happy Birthday
นะคุณบอมอยาก search นะ <laughs> น่า
คุณบอก สงสัย
search
สะกดให้ถูกแค่นั้นเองว่า Happy Birthday สะกดยังไงแค่นั้นเองบางคนสะกดผิด
ครับ อ่า
วันนี้ผมบอกแล้วผมไป search ขณะที่ทำงานอยู่ ตกใจแบบโว้ย แล้วทางออฟฟิศหันมาเกิดอะไรขึ้นครับอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
น้อง อย่าถามพี่ มีคนบอกให้พี่ search คำว่า Happy Birthday ใน Google น้องลองทำดู
<laughs> เป็นไงล่ะ
สะกดผิดไม่ขึ้นนะ
อืม
สะกดผิดจะไม่ขึ้นไม่เห็นมีอะไรเลยอย่างนี้
ต้องให้ถูก ต้องให้ถูกนะ
สะกดพร้อมกันสระเอฮอนฮูกปอปาปอปาสระอีไม่โทสระเอบอใบไม้สระอีรอเรือกรันดอเด็กแล้วก็สระเอดอเด็กยอยักษ์กรัน
อืม
แล้วกดพร้อมกัน
นั่นเลยครับพัง
พัง
หรอ อะไรอ่ะ
ห่างทั้งออฟฟิศ ตกใจกันทั้งออฟฟิศ
กรี๊ดนะ จังหวะนี้ต้องกรี๊ดแล้วนั่นแหละ
อ้าวมาคุณมา ผมไม่เข้าใจคอมเมนต์นี้หนึ่งคอมเมนต์
ทำไมอ่ะ
คุณอ่านคอมเมนต์นี้จากเด็กชายปึงปึง
เด็กชายปึงปึงเขาบอกว่าวันนี้กางเกงฮาหลวม เดี๋ยวต้องฮัดปอบแอล ให้แน่นก่อนเนอร์จากชายดิว
ฮับตอบแอล ไม่เข้าใจมาก
อะไรอะปอบแอล
และงงว่ามันเสี่ยวตรงไหนเนี่ย
มันบอกว่า
เขาสับสนวะเนี่ย
เขาบอกว่าประเด็นมันคือปอบแอลนี่แหละ
ชายดิวอยู่ข้างนอกเดี๋ยวชายดิวต้องให้คำตอบเรา
ให้ชายดิวมาแก้ต่างว่าอะไรคือปอบแอล
ชายดิวเชิญเข้ามาข้างในเดี๋ยวเราไปเม้นอื่นก่อน
นี่ชายดิวบอกว่า
นี่ เรารักอันนี้ ของชายดิวเอง
พี่โดมดูดเลือดบ้านรอ พี่ดูดคอบอกเสียวนะ
อันนี้ดูแล้วแหลมดูไม่น่าไว้วางใจคุณ
ไหน
มาชี้แจง ไม่ไหนจะพูดเข้าใกล้นี่คุณต้องยืนอยู่บริเวณนี้แล้วพูดเข้าไมค์นั้น มีคนบอกว่าคุณเนี่ย ให้วลีนี้ไว้ วันนี้กางเกงฮาหลวม เดี๋ยวต้องฮัดตอบแอลให้แน่นก่อนอะไรอย่างวะ
จากใครจากใครจากใคร
อะไรอ่ะ
เด็กชายปึงปึง
เด็กชายปึงปึง
โอ้ยมันบ้า เขาบ้า
แปลว่าอะไรคุณฮัดตอบแอล
เข็มขัดไง
ออกขอออกเสียงขอออกเสียงให้มัน
คาดตกแอล
ตอกแอล
เออเข็มขัดเนี่ยเฮ้ยบ้านคุณไม่เรียกกันเหรอ
ตอกแอล
เออเฮ้ยเก๋นะ
ใครเรียกปอกแนวบ้านผมเรียกสายฮางนะ
อุ้ย ใส่ห้างมาเชียงใหม่ใส่ห้างเชียงใหม่ไง
บ้านเรียกสายฮาง
เออบ้านผมไม่แอล
จริงๆ
ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย อยู่ท่ามกลางดงอะไรคุยอะไรกัน
ไอ้นี่มันภาษาเมืองไง
ขอหนึ่งความเสี่ยวที่คุณคิดว่าประโยคเนี้ยเล่นกับสาวสาวเสี่ยวแน่นอนอนุญาตให้เล่นกับคุณหม่อมให้คุณหม่อมรับคอก่อน
มันผมว่ามันไม่เสี่ยวนะแต่ว่าเนี่ยจะดูไม่เสี่ยวแต่ดูแบบเป็นผมเป็นผู้ชายดูดีไงน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักดีๆอบอุ่นอบอุ่น
อ่าฮะ
ลอง
เอาหนึ่ง
เช่นเช่นเช่น
นะ สักอัน
คุณหม่อมอยากเป็นแฟนผมไหมครับ
ไม่อะค่ะ
เห็นไหมเป็นแฟนผมเนี่ยลำบากไม่เกิน3 ปีนะครับ
ทำไมอะคะ
แล้วหลังจากนั้นน่ะ
แล้วหลังจากนั้นอ่ะ
พอเข้าปีที่สี่ปุ๊บชินครับ จริงๆ
ถ้าทนไม่ได้ไปตั้งแต่เดือนแรกละ
แน่นอนครับ
เอาจริงๆนะจุดนี้ไปตั้งแต่เดือนแรกจ้า
บ้าหรือเปล่า อะไร
ก็3 ปีแรกก็ มีพริกก็กินพริก
อืม
มีเกลือก็กินเกลือ
แล้วหลังจากนั้นนะ
กินทั้งพริกทั้งเกลือ
เออแล้วก็นะมีคนมาเต็มเลยนะ
คุณอ่านอันนี้
อันไหน
นี่
การแอบรักใครข้างเดียวก็เหมือนผ้าอนามัยว่ะ
ทำไมล่ะคุณ
เพราะทุ่มเทเท่าไหร่ก็ไม่มีวันไหลย้อนกลับนะ
รับความเสี่ยงของเพื่อนๆเพื่อน เสี่ยวมากจริงๆอ่ะ
มีคนมาต่อนะมีคนมาต่อเลยนะ
ครับ
กลับไปถามเมียเธอดูเสียก่อน เกี่ยวตรงไหน แล้วมีคนเข้ามากดไลค์นะดูที่คนกดไลค์เป็นใคร
มี ไม่รู้จักคนนี้คือใครมานี่ คุณเด็กสโตอ่านว่าเด็กสโตป่ะชื่อคนเนี้ย
เด็กซาด
เด็กเด็กซ่า
เด็กซ่า ไอ้บลอ แต่ท่อรถไอ้ดัง ไม่เกี่ยว
เอ้ยตอนผมปีหนึ่งนะ
คนเดียวมีนะ
ตอนผมปีหนึ่งนี้
ประโยคพวกเนี้ย
มังกรดำไงตอนผมขี่มังกรดำอ่ะ เออสองคนกับเพื่อนผมตอนอยู่หอชาย
อ่ะ มันต้องสำเนียงนะอ้ายบัลลอแต่ต่อรถอ้ายดัง
ไอ้เหมือนรอ ต่อรถไอ้ดัง
คุณดิวมีอีกเยอะเลยไม่ใช่เหรออย่างเงี้ย
ต้องเสียงแบบ
นี่เยอะ
ไอ้บลอแต่ไอ้ก็จน
อย่าไป
ใช่ไหม
พวกแบบวันรอเสียงดังลุงลัง ตังหมี
ตำบล
อืม
อันนี้มันเริ่มครับมันไม่ได้เสียวนะ
มันไม่เสี่ยวไงมันเป็น
มันยาจกแล้วนะ
ไม่ผมว่านี้มันแบบเดี๋ยวจัดเป็นแบบ
อะไร
สุข สุขหลังรถสิบล้ออะไรเงี้ย
เออ ไม่แบบก็คำคมหัก
ทำไมอ่ะ
มันเป็นคำคมที่แบบ
รถสิบล้อไงคุณ
มันจะไม่เสี่ยวนะมันจะอยู่หมวดแบบคำคมหลังรถสิบล้อ
อย่าตามมาผมก็หลง
นี่คุณมีคำหนึ่งอะไรนะ
เสี่ยวนะ
ผมถนัดข้างขวา เลยทำอะไรไม่ตรงกับใจคุณนี่ ผมเพิ่งไปอ่านมาของใครไม่รู้หน้าบอกผม ซึ่งผมก็ไม่รู้ มันก็เสี่ยวเสี่ยวตรงไหนวะ
ไม่หานะ
ขอโทษ
เอาดิวไปเก็บก่อนนะจุดนี้ นี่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 
คุณดิ่ง
คุณดิ่ง
เข้ามาตอบว่ารัก เอาเบอร์มาโทรไปด่าดิ
ที่สุดของความเสี่ยว
โทรไปด่าเลยดิ จะมารักกัน
จริงๆแล้วความเสี่ยวนี้แค่บอกว่า รักนะจุ๊บจุ๊บนี้บางทีสำหรับบางคนก็มันก็เสี่ยวได้นะ
อืม
ความเสี่ยวทำให้เกิดอาการอะไรคุณผู้หญิงที่เวลาคุณไปเล่นแบบมุกเสี่ยวด้วยเนี่ยเขาจะเกิดอาการอะไร
ผมเห็นเขาขนลุกอ่ะไม่รู้ว่าเขาขยะแขยงเขาปวดเอื้อ
ตอนนี้น่าจะรังเกียจอ่ะ
ไม่คุณเวลาผู้หญิงเนี่ยผมสังเกตนะผมถามเขาดูละว่าถ้ามีผู้ชายสักคนเนี่ย พูดมุกเสี่ยวกับคุณคุณรู้สึกไง มีเกินกว่า 70% บอกว่ารับไม่ได้อะเสี่ยวมากเลยอ่ะ
แต่ชอบ
แต่ชอบ นางยิ้มในใจนะ
นี่เป็นธรรมชาติของคนไทยคุณ
ทำไม
เราจะแสดงกิริยารังเกียจของสิ่งสิ่งนั้นแต่เราจะชอบ
กินปลาร้าไหม
ไม่กิน
ไม่กินนะ
อะไรอ่ะ
ไม่เห็นน่ะ
และแอบนะแอบไปกินนะ
ป้าคะ ปูปลาร้าค่ะ
เหลือไปเห็นอะไร
เหลือไปเห็นก่อน
เหลือไปเห็นคีย์บอร์ดมีคนบอกว่าที่คีย์บอร์ด ข้างๆ I ยังมี U นะไปดูนะข้างๆ I ยังมี U นะ เข้าต่อนะทำไมข้างกูไม่มีใครนะ
บ้า
จริงๆทำไมเขาต้องเอาตัว I ไว้ตัวข้างๆตัว U
กลับมาเรื่องพฤติกรรมของคน
อะไร
ซึ่ง ชอบสิ่งไหนจะแสดงออกว่าโอ๊ยรังเกียจสิ่งนั้น
อย่างเช่น
สมมติว่าถ้ามือเราเนี่ย เหม็นอะไรมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยเฮ้ยเหม็นน่ะเหม็นแล้วกิริยาต่อไปทำอะไรดม <laughs> ดมมือคุณเลยใช่ไหมว่าดมมือตลอด1 ชั่วโมง
มันยังไม่หายเลยอ่ะ
เหม็นจังเลยอ่ะแล้วก็ดมดม
เนี่ยดูดิดูดิ
เราก็ยืนอยู่แล้วก็ ไหวไหม ล้างมือก่อนไหม
ดม
เดี๋ยว
แล้วพอมือหอมปุ๊บเออเลิกดม
ยังไม่
อะไรอ่ะทำอะไรกัน
อย่าบอกว่าคุณชอบทำตอนตัดเล็บเท้านะ
ไม่ นิสัย
ใช่ไหม
ล้างมือตลอดเป็นคนรักสะอาด
ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัดเสร็จแล้วก็เอานั่นแค่มา
เพิ่งมาดม
แล้วก็มาดม
no no no
เฮ้ยผมทำนะ
อ่านี่
ผมอยากรู้
จับกลับมาเรื่องความเสี่ยว
นี่เดี๋ยวขอนี่ก่อนเมื่อกี้ มันเป็นอักษรภาษาอังกฤษอันนี้ภาษาไทยนะ เขาบอกว่า พยัญชนะไทยมี44ตัว แต่สำหรับคนเจ้าชู้มีแค่33ตัวนะ
อ้าวหายไปไหนเฮ้ย33
เฮ้ย43
หายไปไหนหนึ่งตัว
ไม่รู้จักพอนะ
คำถามคือพอพานหรือพอสำเภา
พอพาน
อ๋อก็รู้ว่าเออพอสำเภา เมื่อวานเนี่ยเสียเวลานานมากคุณ
อืม ทำไม
หลงทางในหัวใจเธอ
อ๋อคุณเล่นมุกเหรอ
เออเล่น
เออก็นึกว่าไปเดินเที่ยวด้วยกันเมื่อวาน
แชร์กันมา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่เอาละเอาใหม่
รายการของคุณนี่ดังนะดังจริงที่ออกที่ถ่าย YouTube แล้วลงในนิมาสเตชันอะ
ครับ
Facebook อะ
ครับ
ผมไปกับคุณแชมป์อะคุณแชมป์ออกแป๊บเดียวเองวันนั้นผมไปตลาด
ครับ
เนี่ยต้องยอมไปซื้อไอ้ไส้อั่วไปให้ฝาก
ฝากออสออกฝากแตง
เพื่อน ฝากเพื่อนไปจะให้ไปเขาไปกรุงเทพเขาเดินเดินไม่ขาทักว่า
ไม่ค่าทักว่า
ไส้อั่ววะลูกหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวอะไรกับรายการ
เขาไม่เกี่ยวเหรอ
ไม่เกี่ยว
ผมเห็นเขาออกยูครั้งแรกในชีวิต
เขาขายของ เขาขายของ
เดินไปอีกนิด
แม่ค้าทักนี้แม่ค้าทักนี้เรามีเพื่อนคนหนึ่งที่เคสฮามาก
อะไร
เป็นเพื่อนที่ แล้วมันเราจะเป็นการล้อปมของเพื่อนหรือเปล่า